ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้อง เช้าวันจันทร์ บ่ได้ไปตลาดนัดโคกระบือพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตกลัดทาง ก็เลยบ่ไป ยามมื้อเช้ามาก็เลยให้อาหารงัวพี่น้อง ให้อาหารงัว เพราะว่างัวหน้านี้หน้าฝนนี่มันบ่ค่อยได้ปล่อยพี่น้อง เป็นงัวปล่อยก็ปล่อยช่วงบ่ายๆ พุ้นพี่น้อง ยามมื้อเช้าบ่ค่อยได้ปล่อยไปปานใด ก็เลยให้อาหารเพิ่นซะก่อนยามมื้อเช้ารอบเช้า เป็นหญ้าเนเปียสับพี่น้อง ผสมมันหมักยีสต์ ก็สำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเป็นสิ่งที่สำคัญเด้ ต้องปลูกหญ้า มีแปลงหญ้า ถ้าที่เฮาบ่กว้างบ่หลายให้มีแปลงหญ้าไว้พี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ หญ้าเนเปียนั่นพื้นที่น้อยๆ แนะนำให้ปลูกหญ้าเนเปีย เพราะว่ามันได้ผลผลิตหลาย ต้นมันสูง เฮาตัดน้อยๆ เฮามาสับมันก็ได้หลาย มื้อหนึ่งก็บ่ได้ใช้หลายพี่น้อง ถ้าเป็นหญ้าเนเปีย แต่ว่ามันก็มายุ่งยากกับการสับ แต่ว่าก็คุ้มค่าพี่น้อง คุ้มค่าอยู่ สวนเฮาสำหรับคนดินบ่หลาย ที่บ่หลาย มันปลูกไว้มันก็พอได้ใช้ ก็งัวเลี้ยงงัวก็ได้หลายโตอยู่ ถ้าเฮาไปปลูกหญ้าแพงโกลาหญ้าในก็แม่นอยู่ดอก บ่ได้สับก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็ได้ปริมาณบ่สู้หญ้าเนเปียพี่น้อง แต่ว่าต้องมีที่หลายๆ หั้นหญ้าพวกนั้น คันผู้ใดมีที่บ่หลาย ที่ก็อย่าให้ที่น้ำขังเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเป็นโนนเด้ ที่โนนเด้ สามารถระบายได้เด้ จั่งปลูกหญ้าเนเปียได้ หญ้าเนเปียนี่เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงพี่น้อง มัน 16% พุ้นเด้ 8 ถึง 16% พุ้นเด้พี่น้อง หญ้าเนเปีย ตามอายุของมันพี่น้อง ถ้าอยากให้มันมีโปรตีนสูงก็ต้องให้ได้ 45 วันพี่น้อง โปรตีนสูง คุณค่าของอาหารนี่สูง ถ้าเฮาตัดให้กินแต่น้อย โปรตีนมันก็ต่ำ ลางคนน่ะเฮ็ด ลางคนน่ะว่าขี้คร้านสับแล้วไปตัดหญ้าอ่อนๆ มาให้กินก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันอันน่ะ มันนั่น โปรตีนมันบ่สูง แล้วก็เฮ็ดให้หญ้านี่ตายไวพี่น้อง เฮ็ดให้หญ้านี่ตายไว ถ้าบ่ได้อายุมัน คือหญ้าเฮาตัดก่อนอายุมันอยากตาย ก็ต้องให้มันแก่ซะก่อนพี่น้อง อย่างน้อยต้อง 45 วัน คันได้ 45 มื้อแล้วตัดโลดพี่น้อง หญ้ากับโปรตีนก็สูง คุณค่าของอาหารนี่ก็หลาย หญ้าเฮานี่ก็แผ่พี่น้อง ตัดออกมาต้นหนึ่งนี่เกิดหน่อใหม่มาได้เป็น 10 พู้นเด้ บาดเกิดขึ้นมาอีกนะ ถ้าเฮาไปตัดหญ้าน้อยแล้วมานี่ ตัดมีแต่มันสิตายพี่น้อง ลางคนก็มือใหม่บ่ค่อยเข้าใจวิธีการตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดปลูกหญ้าเนเปียก็ตัดค่อนข้างที่มันแก่จักหน่อย แต่ว่าเวลาเฮาสับ เฮาก็สับละเอียดเอา กินได้คือกันพี่น้อง กินดีคือกัน มีโปรตีนสูง ถ้าเฮาอยากสมใส่ฮำก็ได้พี่น้อง เอาฮำสมแล้วเอาหญ้า เอามันหมักยีสต์ เปลือกล้างหมักยีสต์ผสมจักหน่อยก็ให้กิน ก็แทนหัวอาหารได้อยู่ เป็นการลดต้นทุน การเลี้ยงงัวนี่ก็ เฮาไปซื้ออาหารหลายก็บ่ดีเด้พี่น้อง มันเป็นการลงทุนหลายเกินไป เพราะว่าเฮาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นปีพู้นเด้ จั่งสิได้ผลผลิตต่อโตนะ บ่แม่นงัวขุนพี่น้อง ก็ต้องพยายามผลิตหัวอาหารลดต้นทุนให้ได้พี่น้อง คันเฮาลดต้นทุนได้ละแม่นล่ะพี่น้อง ลดต้นทุนได้นี่ก็มีแต่กำไรล่ะ ถ้าเฮาลดต้นทุนบ่ได้ล่ะ ทุนสะสมเลยพี่น้อง นอนทุน ลางเทื่อลางคนเลี้ยงแล้วขายแทบสิบ่ได้กำไรก็มี เพราะว่าหยัง มีแต่ซื้อให้กิน ซื้อให้กินนี่แหล้วพี่น้อง สำหรับฟาร์มผมบ่เน้นซื้อให้กินปานใดพี่น้อง ก็เน้นคือผลิตเอง ผลิตเอง คือเอามันหมักยีสต์ก็ไปแก่เอาจากโรงงานก็คือบ่แพงพี่น้อง บ่แพง แต่ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์ไปแก่ มีรถไปแก่พี่น้อง มันอยู่ไกล ก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการหมัก ก็เอามาสมใส่อันนี้ล่ะพี่น้อง กับหญ้าเนเปีย อันผู้ใดบ่มีอันมันหมักยีสต์ก็เอาหญ้าเนเปียเฮานี่สับแล้วก็หมักพี่น้อง หมักใส่ถังไว้ ก็เพิ่มโปรตีนคือกันพี่น้อง หมักใส่ถังไว้ แล้วเอามาผสมกับหญ้าสดให้กิน ก็แฮ่งดีหลายพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุน บ่ได้ซื้อเขาเจ้านี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องยากแน่ขั้นตอนมันพี่น้อง การดูแลหญ้านี่ ถ้าเฮาดูแลบ่ดี บ่ใส่ฝุ่น บ่ดีก็บ่ค่อยงามเด้ หญ้าเนเปียนี่ ก็ต้องดูแลใส่ฝุ่นเพิ่นดีๆ เพิ่นสิงาม แต่ว่ามันก็ให้ผลผลิตไร่หนึ่งก็หลายตันอยู่เด้พี่น้อง หลายตันอยู่เด้ ถ้ามันผู้ใดสิลงทุนปลูกก็ปลูกได้พี่น้อง แต่ว่าอย่าเริ่มปลูกหลายๆ ทีแรกพี่น้อง เริ่มไปจักไร่หั่น คือว่า 2 งาน หรือว่างานหนึ่งสิพี่น้อง ถ้าปลูกหลายแล้วมันงัวกินบ่ทันล่ะ มันสิแข็ง แข็งแล้วมันสิยากเอาออก ของผมก็งัวอยู่นี่ผมก็ปลูกแค่ 2 ไร่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ไร่เดียว เพราะว่าที่พื้นที่ไร่หนึ่งผมไถปรับปรุงดินใหม่ ก็เลยเหลือไร่เดียว ไร่เดียวก็ตัดให้กิน ก็สลับกันกับหญ้าแพงโกลา เพราะว่าเฮามีที่หลาย หลาย สลับกัน นี่แหละพี่น้อง สำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เน้นในหลักการผลิตอาหารเองให้ได้พี่น้อง หลักๆ งัวมันกินหญ้าเด้ มันบ่ได้กินอาหาร บ่ได้กินหัวอาหารเด้ มันกินหญ้า แต่ว่าเฮาก็อยากให้มันกินอาหาร อยากให้มันกินอาหารที่ดี บางคนผัดมีทุนหลายแหน่จักหน่อยก็ซื้ออย่างเดียว ซื้ออย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้มีเงินหลายก็ซื้อก็บ่เป็นหยังดอกว่า แต่ว่าสำหรับคนที่เงินบ่หลายพี่น้อง เห็นเขาเจ้าซื้อให้กินโตก็ซื้ออย่างเดียวบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องอันนะ ต้องปลูกเอาหญ้าพี่น้อง โอ้ย ปลูกง่ายๆ หนึ่งพี่น้อง หาพันธุ์มาปลูก ขยับขยายเอาพี่น้อง การทำฟาร์ม มันต้องให้ควบคู่กันไปทั้งสวนหญ้าแล้วก็ฟาร์มพี่น้อง อาหารก็บ่หลายดอก ให้กินบ่หลาย นี่พี่น้อง สำหรับมือใหม่ยังบ่ค่อยเข้าใจวิธีการเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวก็บ่แม่นว่าปล่อยเบิดมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงขังคอกไว้ตอนเช้าพี่น้อง ให้อาหารจั่งซี้คือผมเฮ็ดนี่ล่ะ ให้อาหารแต่มื้อเช้า ให้มันนอนพักผ่อนตอนเที่ยง บ่ฟ้าวปล่อยมัน หันปล่อยไปมันก็ไปเผาผลาญพลังงานมันถิ่มซื่อๆ พี่น้อง มันก็บ่มีประโยชน์ดอก มันเล็มเบิดมื้อนะ บ่ได้ซอเฮาตักให้กินเทื่อเดียวพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องให้มันกินเป็นเวลา ให้พักผ่อนเป็นเวลา แล้วก็ปล่อยเป็นเวลาพี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยงถืกสูตรมัน เลี้ยงเป็นอัน ให้มันถืกระบบมัน แล้วมันก็ งัวมันก็สมบูรณ์ดี แข็งแรงดีพี่น้อง สามารถให้ผลผลิตได้ต่อปีอยู่พี่น้อง ก็อย่าลืมวัคซีนพี่น้อง ยาถ่ายพยาธิเด้อพี่น้องเด้อ หน้าฝนเข้ามาแล้วเด้พี่น้อง ถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดยาวัคซีนปากเท้าเปื่อย ต้นฝนกับปลายฝนพี่น้อง ปีละสองเทื่อ ยาถ่ายพยาธิก็ 4 เดือน 4 เดือนเทื่อหนึ่งพี่น้อง อันบ่มีอันแบบฉีด บ่มีอันนั้น อยู่ห้างอันร้านค้าเพิ่นก็เอาเครือแอลกอฮอล์พี่น้อง มาสับสมใส่กับอันนี้ก็ให้กินก็ได้ แล้วก็แช่น้ำให้กินก็ได้พี่น้อง เป็นทั้งยาบำรุง เป็นทั้งยาฆ่าพยาธิเด้อพี่น้องเด้อ ยาโบราณเฮา เป็นสมุนไพรภูมิปัญญาผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสอนไว้ ก็นำมาบอกต่อพี่น้อง เช้ามื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง บ่ได้ไปตลาด ฝนตกเลยมาจ่มให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมือใหม่ๆ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เอามาศึกษาหาความรู้เอาจากในช่องยูทูบแหละพี่น้อง พ่อวิมลก็สิพยายาม ลุงวิมลก็สิพยายามหาสิ่งที่มีประโยชน์มาเล่าสู่พี่น้องฟัง พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ